ทุกคนวันนี้นะคะจะมาบอกวิธีการนะคะ เพิ่มการมองเห็นใน TikTok ของเราด้วยการใส่แฮชแท็กค่ะ หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะเครื่องหมาย sharp สี่เหลี่ยมตัวนี้แหละ จะช่วยทำให้เรานะคะ มีผู้ติดตาม และก็มีคนเห็นคลิปเราเยอะมากขึ้น ถ้ายังไงชอบเทคนิคคลิปนี้ทำเสร็จแล้วดูจบแล้วมาพิมพ์คอมเมนต์บอกด้วยว่าทำได้กันไหมจ๊ะ ตามไปดูกันค่ะแฮชแท็กแบบแรกเลยนะคะ ที่เราควรจะต้องรู้ก็คือเราเข้าไปในช่อง TikTok แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็มาพิมพ์ในช่องคำว่าค้นหานะคะ จะมีแฮชแท็กที่เพิ่มขึ้นค่ะ อย่างตอนนี้แฮชแท็กที่มาแรงณวันที่ทำคลิปเลย เช่น Maybelline Fit Me นะคะ Fit Me Idol Search นะคะคำนี้น่าใส่มาก เช่นแฮชแท็กอีกตัวหนึ่งที่ฮิตมากเลยตอนนี้คือคำว่าคลั่งเครื่องดื่มนะคะคำว่าคลั่งเครื่องดื่มนะ บอกเลยว่าควรจะใส่ลงไปค่ะ หรือจะเป็นแฮชแท็กที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้เช่นแฮชแท็กว่า TikTok Uni หรือว่าจะเป็น TikTok บอกรักนะคะ ใส่แฮชแท็กแบบนี้ก็สามารถทำให้คนเนี่ยมาเจอเราได้อย่างง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นตรงคำว่าค้นหานะคะ รีบไปพิมพ์หาเลยใน TikTok จะมีแฮชแท็กนะคะที่คนใช้เยอะมาก เหล่านี้จะทำให้ช่องของเราเนี่ยถูกค้นหาเจอได้ง่ายขึ้นค่ะตองนะคะแฮชแท็กที่เราควรใส่ก็คือแฮชแท็กประจำตัวช่องของคุณหรือเนื้อหาที่คุณต้องการจะนำเสนอ อันนี้เช่นตัวอย่างแม่บ๊อบเนี่ยขายของออนไลน์ใช่ไหมแม่บ๊อบก็เลยตั้งแฮชแท็กประจำตัวว่าแฮชแท็กแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ต้องรู้ แบบนี้ก็จะเป็นแฮชแท็กประจำตัวเรา หรือแฮชแท็กว่ายานแม่รีวิวหรือแฮชแท็กว่ายานแม่ station เพราะฉะนั้นมันจะเป็นแฮชแท็กที่คนเนี่ยจะติดตามคุณอยู่เป็นประจำเลย ดังนั้นคุณสามารถกำหนดแฮชแท็กที่คุณจะใช้บ่อยๆ พ่วงลงไปเวลาที่คุณโพสต์ใน TikTok ในแต่ละครั้ง สามค่ะแฮชแท็กที่เกี่ยวกับคุณสมบัติหรือว่านะคะจุดเด่นจุดขายของสินค้าหรือบริการหรือธุรกิจของคุณ ที่เวลาที่เราอยากจะซื้อของสักอย่างหนึ่งอ่ะเราจะชอบพิมพ์หาคำเหล่านี้เช่น สมมติว่าเราต้องการซื้อโอวัลตินหรือไมโลภูเขาไฟ เราจะชอบไปพิมพ์คำว่าไมโลภูเขาไฟใช่ปะแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยค้นหาสินค้าเราที่เราขายอยู่เช่น เราอาจจะขายร้านขนมที่มีไมโลภูเขาไฟเป็นส่วนประกอบ เราก็ใส่แฮชแท็กว่าไมโลภูเขาไฟเป็นต้นนะ หรืออย่างครูเนี่ยขายคอลลาเจนใช่ปะครูก็จะใส่คำว่าแฮชแท็กคอลลาเจนแฮชแท็กผิวขาวแฮชแท็กผิวใสลงไปด้วย แบบนี้ก็จะทำให้คนนะคะมาพิมพ์ค้นหาเราเจอได้ง่ายขึ้นค่ะ ลองกลับไปทำดูกันนะ บอกได้เลยว่าไอ้แฮชแท็กเนี่ยต้องลองใส่ค่ะ อย่าใส่เยอะเกินไปนะ เช่นอาจจะใส่สัก สามคำห้าคำทุกๆ ครั้งที่คุณโพสต์ แล้วลองสังเกตดูว่าแฮชแท็กตัวไหน มีคนเข้ามาดูคลิปเราเยอะมากขึ้น โดยเฉพาะข้อแรกคุณต้องทำให้ได้นะ ไปดูตรงคำว่าค้นหาอย่าลืมกลับไปทำกันละจ้ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมปัดไปทางขวามือ กดติดตามไว้ที่โปรไฟล์ด้านบนจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปค่ะ ไปแล้ว